สำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของสัตว์ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะถามหมอดูว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรกี่คน และเจ้ากรรมนายเวรคนนั้นเนี่ยเราไปทำอะไรเขามา แต่ไม่ค่อยมีคนทราบว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรเป็นสัตว์ด้วยเช่นกัน ที่โดนเยอะๆเลย เราเจอกันบ่อยๆเลยก็คืองูค่ะ งูนะคะจะมาในรูปแบบของการที่คุณจะโดนทำร้ายด้วยกรณีแบบนี้นะ 1. ปวดกระดูกสันหลังเหมือนโดนทุบหลังนะคะ เวลาเราตีงูเราตีกลางตัวกับทุบหัวนะคะ เราจะปวดหัวแล้วก็รู้สึกว่าหูตาฝ้าฟางผิดปกติเพราะงูมีพิษ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงอดีตชาติคุณเป็นงูแล้วกลับชาติมาเกิดทำให้ตาฟางตาบอดตาเสียนะคะ แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคงูสวัดแล้วก็โรค SLE ก็คือโรคพุ่มพวง ภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นจากผิวหนังผิวหนังเป็นเกล็ดผิวหนังลอกเป็นแผ่นๆอะไรพวกนี้มาจากเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นงูทั้งนั้น แล้วยังมีแปลกอีกก็คือล่าสุดนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเป็นมดนะคะ เห็นมดไม่ได้ค่ะ ต้องฆ่าต้องฉีดยาต้องเอาน้ำราดนะคะ ต้องเห็นมันไหลลงท่อเท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะมีอาการคันเวลาอาบน้ำคันคะเยอคันผิดปกติ คันจนไม่รู้จะคันยังไงไปหาหมอใช้ยาก็แล้วก็ยังไม่หายคัน แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรใช้หน้าใช้ตาตลอดเวลา แล้วก็มีบางพวกก็คือพวกตั๊กแตนนะอาจจะไม่มีใครเคยได้ยิน มีคนชอบหักขาตั๊กแตน ถึงเวลาปุ๊บปวดขา ขาอ่อนขาเปลี้ย แล้วก็นิ้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีแรงในการที่จะขยับทำนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างคร่าวๆในการที่โดนเจ้ากรรมนายเวรแบบเป็นสัตว์มาทำร้าย ซึ่งพวกเนี้ยเขาจะมาทำร้ายคุณในช่วงอายุ 47 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งวิธีแก้นะ เราจะต้องขยันหมั่นสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ ยิ่งสวดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ในอดีตชาติทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์ มีขา ไม่มีขา เลื้อยคลาน และไม่เลื้อยคลาน ใช้คำแบบนี้เลย แล้วเขาจะได้รับบุญทั้งหมด ยิ่งทำเยอะเท่าไหร่ ตัวคุณก็จะหายจากโรคที่เป็น หรือว่าจะเป็นน้อยลง หรือเป็นช้าลงนะคะ ยังไงลองทำดู สามารถที่จะใช้สบู่กายานะคะสำหรับคนที่เป็นแล้วนะคะ ต่อมานะคะ จุดธูป2ดอกใช้เทวธูปในการจุดนะคะ เพื่อบอกท่านยม แล้วก็ดาวน์โหลดมูวอปาง10กรนะคะ แล้วก็ปางปรับดวง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาเข้ามาใกล้คุณได้ค่ะ